กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุตโตคุณหิทระมาโนธานิปารมีหิจทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาสาวุสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตลคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจารุเปคิริสิขะรตเตจัตตลิเขวิมาเน ทีเปรเถจะคาเมตะลุวนาคาหาเนเคหวัตุหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายปทันตา สี่บทสวดปุพพภาคะนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสนคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยะวหังสมาสมุสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญญาณยุตะคุณโยคะวะสัพพวตังอสุมิตยัมหิปิจเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเรจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุตสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปรัปพนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมานะสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขสรนังคตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนิยังปานีหิจาปิสรนังคัมมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ละตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโขชังตัสโสปริสยะจะยะยะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาตกาโล แปดนมการะสิทธิคถาโยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทัญจวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทะโชโยวิยทัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทธรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะ สวาขาตธัมมังพุทธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธิสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตสะรัตนตยสะสัตถุกังนะโมโอมะกติตัสสะตัสสะวัตุตยสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคชันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมติหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิเปตาโหนติภควตังสนายะภิกขุสังคัญจะอาสโทอะทะโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมติหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสนิเปตาโหนติภควตังสนายะภิกขุสังกัญจะยานุนะมยปิเยนะภควาตินุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาปัสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยถปินามะพระวาปุริโสสมัชชิตังวาปะหังปสาเลยะปสาลิตังวาปะหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวากามตังอทังสุเอกามตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวัตสมิงเทวกยาสมาคตาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทคิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคถังอภาสิตันตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมกังสุสารถิวนิตานิขเหตวาอินทิยานิลขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสติอภายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหนติตถาคตังสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอิตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิภควันตานังเอต เตสัพพิภควันตานังเอตพลมาเยวะเทวตาสนิเปตาอเหสุงสยถปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิภควันตานังเอตพลมาเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติสยถปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัตถสาธุกังมนสิกโรธาปาสิสามิติเอวังพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตนมัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานันทภิกโวเตจะตปะมะคลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสนทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสนมัทสุงอเปเกนตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจสพังอภิญญายะวะคิตวาราจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปปโสสัตสหัสสาวยขาภุมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมติงวนังชาสหัสสาเหมาวตาจขานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรสานิเวสนังปิโยนังสัตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสมติงวนังปุริมันจทิสังราชาทตรัตถุปสสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะโวทนามะมหาปราอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตัปปสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะโวทนามะมหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโกปสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะพะหโวทนามา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอุตตรัญจัตทิสังราชากุเวโรตปสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปุริมาทิสังทัตตะรัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัทธารมานาอัทังสุวันเนกเปียวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริยวัจสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธภาสหราจุภิโมทมนาอภิกามุงภิกขุนัสสมติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสราสหตัชกากัปปรสตลาอาคูปายาคาสายติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมติงวนังเยนาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเปเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังละหุพัทมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมติงวนาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสะสหะเมตตาโกนากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสทากายาสัพเพนนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเวนตุจัตเทวาสหริจะอสมาจตุเวยมาจันทสูปริสาเทวาจันทมคุปุรคิตาสุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคุปุรคิตานัคขตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตสทากายาสพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชระมคิสิขาลิวะอริธกาจะโรชจะอุมาปุปะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตสทากายาสพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตเทธากายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหะปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทยยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทากายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูถาคูปรนิมิตาทัสเสเตสถากายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคาจุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมัคคีนังโอคตินัมมนาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะ พุตตาอิทิมโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสภคสมติงวนังสหัสพามโล มะโลกานังมหาพมาพิตินทติอุปปโนชุติมันโตวิสมากายโยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคู ปัจเจกวัสวัติโนเตสัจจภ เตสัจจปัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสพายอภิกันเตสินเทเทวสพามะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสมันทิยังเอถะคันหัตถพันธะลาเคนพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาวุมุจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหจะสลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปยุทธาวติสังหุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตาจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานัถภิกโว เตจะอัตปะมัคคลงสุตวะพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชยุงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาภูชาจะภูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารสะสังโหอนากุลาจักกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคละมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคละมุตตมัง ขันติจะสุวัจสตาสัมมนานันจะทัสนังกาลนะธรรมสากจาเอตมังคลมุตตมังตะปูจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมัง พุทธสะโลกะธัมเมหิจิตตังยสนกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตทิสานิกตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสถิงคาชติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังอินจิอิทธวิตตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปริตัง นะโนสมังตติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปริตัง ขยังวิราคังอมตังปริตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศรษโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศรษโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธิมาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหปลานิอิทัมปิสังเคตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐาภุชะ รัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกวัสมิงเตขีนะพิชาอเวรุณหิฉันทา เยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมะศาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหะรุธามุทานิพุติงปุญชามานาอิทัมปิสังเคนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขินะพีชาอวิรุหิชันทานิปติทีรายยะขายัมปฏิโปอิทัมปิสังเคตนังปณิตัง สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยจยังอิตลาปชาอาตาทันตัสสะโพตัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปาชิตังกายิราตถารูปสัจชันตุโน สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาลหตาสมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตากสันทาเนนะมาตากเหตุมานยคเหนะมาอาการิ ปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาภัพพรุปตายามาสมโนโนครุยถาตุมเหอัตนาวะชเนยถะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวิญญูครหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอัฏตุเมเหปะชะเหยาถะยถาตุมเหอัตนาวะชเนยถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาส อนวัชชาอิเมธรรมา วิญญูปสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏตุเมเหอุปสัมปชะวิหะเรยถาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตมะปะมายุงชลูปนิตสะนสติตานาเอตังพยังมรณีเปขะมโนปุญญานิกายิรัถสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมะปะมายังชลูปนิตสะนสติตานาเอตังพยังมรณีเปขะมโนโลกาวิสังปัจจหิสันติเปโขโยทะกายนะสังยโม วายยะอุทาเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปการโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธเมสุจินเนนะทุกขติงคัจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกะชาดกอปันนกฐานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตาคันเหยะอปันนกังพระหุงเวสนังยันติปภตานิวนานิจะอารัมลุขะเจตยานิมนุสสพยตาชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสพพทุกขปมุจจติโยจะพุทธจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยจะอัตถังคิกังทุกขุปสะภคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสพพทุกขปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะสติตามปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุภูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวกิจมาตปังโกชัญญามะนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมปตุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาสัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขภยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจตุเทวตาคตา สัพเพพุทธภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังปัตตามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเรนะภวันตุปูชิตาโสติงกโลเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปตยุปัสสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัพพะนะภูตาสุกิตาภวตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทวุปปติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสัจกะโลตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมสัมมัทราจะปุกราสังโฆโหตุสมัคโควะอัตายะจาหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิสปาปุเนยมะสัมเมริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทธานิกตัสสะ ยานัญญานิกตานิเม เตสัจจภคิโนโหนตุ สัตตานันตปมาณกา เนปิเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจยทิฏฐาวา อัญญมัชฌตเวริโน สตาทินตติโลกัสมิง เตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวกาลาสังสารันตาภวะภเวยาตังเยปริทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตตาสัทธาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขปปะทันจะปะปนตุเตสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ